อยู่สองสามวันแล้วก็เดี๋ยวก็ไปต่อละชีวิตมันต้องเดินทาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อพ่อ
ครับ
คุณหนุ่ย
วันนี้ก็อยู่อย่าเรียกว่ากรุงเทพปริมณฑลดีกว่า สมุทรปราการครับ
พ่ออุ้มลูกมานี้ก่อนเร็ว
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
เดินเดินเดินไปได้ใช่ไหมครับเดินเดินไปถึงเลยใช่ไหม หอรถไฟฟ้า
ที่รักดูลูกหน่อย
ผมบอกอยู่ใกล้ๆนึกว่าเดินไปก็ถึง
อาทิอยู่กับน้องแล้วแข่งไอ้ลูกที่ขี่สีฟ้าสิลูก
เออ เออใช่ ต้องเอาเต็นท์ไปด้วย
อ่ะขี่เลยหนึ่งสอง ซิงเลย ซิงเลยบึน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 
อืม
ซิงเลย
ใช่
เฮ้ยเอาขาขึ้นมาดิลูกเอาขาขึ้นมา ใช่ดุกดิกมันเอาขาขึ้นเอาขาขึ้นมาลูก เป็นไงล่ะ
ตรวจเดี๋ยวจะช็อกเลยฮะ โรคเพียบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ปวดท้อง
โอ้โห ฮามินครับนี่ดอกอะไรครับ บึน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  มาทางนี้ลูกมาทางนี้ เร็วมาทางนี้ลูกอย่าไปถอยชนรถนะ